เนื่องจากตอนนี้เป็นเวลาค่ำแล้วนะครับผมจะต้อง ใช้เวลาขับรถก่อนจะไปถึงสงขลาประมาณสองทุ่มครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาถึงแล้วนะครับ ศาลาสันติสุขเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวครับ อีกจุดหนึ่งครับที่ของชาว จังหวัดปัตตานีนะครับที่ ให้ความเคารพนะครับ เป็นจุดศูนย์กลางของจังหวัด ปัตตานีก็จะเป็น แต่ละวันนะครับที่ประชาชนมา จุด จุดธูปนะครับ บริเวณโดยรอบครับก็กว้างขวางครับ จอดรถได้สะดวกครับ คล้ายๆกับประเทศจีนนะครับถ้าเรามานี่ สำหรับผู้รู้นะครับ ครับผมปลัดชาวลิตนะครับช่อง ปลัดชาวลิตพากินพาเที่ยวนะครับวันนี้ผมได้มาที่ ภาคใต้นะครับ จังหวัดปัตตานีครับ ตรงที่ผมยืนอยู่นี้ก็ห่างจาก จังหวัดยะลาประมาณสี่สิบกิโลครับ ก็จะมาใต้สุดของประเทศไทยแล้ว ตรงนี้ก็จะพาเข้าไปดูที่ มัสยิดมัสยิดกรือเซะนะครับไปดูกันครับ จงรักษาความสะอาดในบริเวณวัด ในบริเวณมัสยิด นะครับ ก็จะเป็นน้ำอะไรน้ำล้างเท้าเหรอครับอันนี้
นะครับ
น้ำอันนี้ครับ
นำเอาน้ำละหมาดครับ
โอ้น้ำล้างหมาด
ครับ
เขาชันช่วงไหนครับเนี่ยตอนนี้เนี่ย
อ่ามัสยิดนั่นนะ
อ๋อในนี้เหรอครับ
นั่นมัสยิด
อันนี้เป็นน้ำละหมาดนะครับ
น้ำละหมาด
ผมแล้วพูดผิดเลยครับน้ำละหมาดนะครับ ในมัสยิด กรุณาปิดมือถือ ในบริเวณนี้ครับมัสยิดเก่าแก่มากครับ น่าจะอายุสักหลายร้อยปี กรุณาถอดรองเท้า นี่ก็ผมเป็นภาษาก็อ่านไม่ออกนะครับ รู้แต่ว่ากรุณาปิดมือถือ มัสยิดกรือเซะ อยู่กลางเมือง จังหวัดปัตตานีครับ นี่ก็จะเป็น บริเวณด้านหน้านะครับ ตอนนี้ ประมาณบ่ายโมงครึ่ง ก็จะแดดร้อนหน่อยครับ ตอนนี้ผมได้เข้ามาอีกจุดหนึ่งนะครับ สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานี โดยข้างหลังก็จะเป็น มัสยิดกลางนะครับ ของจังหวัดปัตตานี ก็ดูคล้ายๆกับ อะไรนะครับของ ประเทศอินเดียครับ ทัชมาฮาลครับ ยิ่งช่วงเย็นๆนะครับ ก็จะไปดูพระอาทิตย์ตก รับตัดขอบกับมัสยิด กลาง จังหวัดปัตตานีครับ ตอนนี้ผมได้เข้ามา ฝั่งทางด้านหลังนะครับ ประตูนี้ปิดสองทุ่มครึ่งครับ อากาศลมเย็นดีครับที่นี่ก็ไม่ถือว่าร้อน อันนี้ก็ น้ำไม่ต้องหลับ ละหมาดนะ สถาปัตยกรรมก็สวยงามนะครับ ไปดูอีกมุมครับ นี่ครับ ตอนเย็นนะครับ สวยงามครับมัสยิด กลางจังหวัดปัตตานี สวยงามครับ ต้องถ่าย จะมีห้องน้ำหญิงห้องน้ำชาย นี่ครับแดดส่องตัด ครั้งหนึ่งเรา ได้มาจังหวัดปัตตานีนะครับ มัสยิดกลางที่ ชาวปัตตานีนะครับ โดยเฉพาะศาสนาอิสลามนะครับ เป็นที่ยึดเหนี่ยวของชาวอิสลามครับของจังหวัดปัตตานีครับ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับผม เนื่องจากตัวนี้เป็นเวลาค่ำแล้วนะครับผมจะต้อง ใช้เวลาขับรถก่อนจะไปถึงสงขลาประมาณสองทุ่มครับ เราจะแวะไปอีกจุดหนึ่งครับ ตอนนี้ผม เดินอยู่ในถนน เมืองนะครับของ จังหวัดปัตตานีนะครับ เราจะไปต่อที่ ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาถึงแล้วนะครับ ศาลาสันติสุขเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวครับ อีกจุดหนึ่งครับที่ของชาว จังหวัดปัตตานีนะครับที่ ให้ความเคารพนะครับ เป็นจุดศูนย์กลางของจังหวัด ปัตตานีครับสวยงามครับ สถาปัตยกรรมครับ เหมือนประเทศจีนครับ ก็จะเป็น แต่ละวันนะครับที่ประชาชนมา จุด จุดธูปนะครับ เนื่องจากว่าเรามาถึง ตอนเย็นแล้วนะครับ นี่ครับบริเวณข้างหน้าที่ปักธูป ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว บริเวณโดยรอบครับก็กว้างขวางครับ จอดรถได้สะดวกครับ คล้ายๆกับประเทศจีนนะครับถ้าเรามานี่ สำหรับผู้รู้นะครับลองเม้นดูนะครับว่ามีรูปปั้นของใครมั่งครับ ก็ยังมีนักท่องเที่ยว มาเที่ยวอยู่นะครับแต่ตอนนี้ประตู ได้ปิดผมก็ได้เอาบรรยากาศเฉพาะด้านนอกให้ชมครับ